เอาใส่ให้เบิ่งแด่เป็นแนวใดใส่แนวใด
เอาท่านี้
โอ้โยนใส่โยนใส่เลยเนาะ
เออ
เอามื้อนี้Boonyooมีโอกาสดีจะพาพี่น้องมาอ่าเบิ่งเขาเจ้าสักเขาให้ ไก่สิซ้ำเล็ดแล้วพี่น้องเอ้ยไก่สิฮอดจุดหมายแล้ว เอออันนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆเนาะที่Boonyooได้มาอ่าถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่าเกี่ยวกับ วิถีชีวิต การใช้ชีวิต เฮ็ดไร่ใส่สวนนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไร่ใส่นา อ่ะวันนี้Boonyooภูมิใจนำเสนอต่อพี่ต่อน้อง อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องที่ติดตามเบ้าBoonyooอยู่ทางต่างประเทศ <laughs> มีหลายคนพี่น้องที่มาใส่ร่วมกันก็รู้สึกว่ามีความสุขไปอีกแบบนึงBoonyooเชื่ออยู่เนาะว่า อ่ามีหลายคนอาจจะเคยผ่านจุดนี้ เคยใส่เขาให้เคยเสียหญ้าให้ เคยเฮ็ดทุกอย่าง อ่าปลูกมักบัวมักหน่อยใส่ค้างอัน ใส่ต้นไม้นี้ ว่ากันไป บัวซ้อนก็มาคือกันฮะ
เทแล้วที่ปะเนี่ย ไล่เทแล้วที่ปะเนี่ย
เออบัดนี้เฮ็ดแทแล้วบัดเนี่ย
เออเอาตั้งตั้งใจ ดังๆดู
<laughs> เออนี่เพิ่นเสียอยู่เพิ่นว่าเอ้าอ่าผู้ใดที่เข้ามานี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อว่าซั่นเพื่อถ่ายทอดวิถีชีวิตให้อ่าพี่น้องอยู่บอนอื่นเนาะพี่น้องที่บ่มีโอกาสได้มาได้เห็น
แล้วทางลุ่มนี่ได้ปลูกเลย ทางเครื่อง
อืม
สมเสยสมเสยว่าแหละเนาะ
บึ้งตลอด
เอาให้พี่น้องได้เบิ่งไล่แง่ไล่มุมเนาะในการอ่าติดตามช่อง YouTube Boonyoo
โอ้ เป็นเบิ่งเห็นแม่เฒ่านั่งกินข้าวแล้วแบบใหญ่ซองเบิ่งให้แท้ให้ อยากเบิ่งแม่เฒ่านี่น่ะ
ไม่ยังก็
ตอนแม่กินข้าวนั่นเด้เรา
เขาเขา
อยู่ซองเข้าอีแบมเด้
อ่า
แล้วอีแบมให้เบนเบิ่งเรานี่ แม่เฒ่าเขานั่งกินข้าวเลยแบมใหญ่ไปบ่อนอื่นแล้วมันให้
เออ
กำลังบึงเขากินเขา
อืม
อ้าวพี่น้องเบิ่งดูเป็นอะไรผู้ใดใส่งามกว่ากัน ใส่ไอ้พันไปซะแล้ว ฮะ <laughs> ไอ้พันไอ้พันแต่งถึงบ่ตายแบบนี้เท่าเนาะ
ตายยากแล้ว ตายยังไม่ถึงแล้ว
เอาใส่ให้เบิ่งได้เป็นอะไรใส่แนวใด
เอาท่านี้
โอ้โยนใส่โยนใส่เลยเนาะ
เออ อัดมา มาลงก่อน โอ้รัดเราเพิ่งเรากำลังจะเขางามเออ
เบิ่งไหมพี่น้องยืนใส่เลยได้บ่ได้
ไม่นอน
เออ ตะกี้ตะกี้เขาเจ้าให้เสบังเนาะแล้วเบื้องซ้ายนั้นกำเขา ป้อนใส่หูนะจุดแล้วก็เบื้องขวาเอาบังนั้นทั้งเนาะ
แม่นเนี่ย
เออ
หมด
ไปใส่ เอออยู่คุณเขาใส่บังวะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้คักคัก ว่าจะไปซักไหมลุงโน่ซักเบิดสำหรับแหละวะเนี่ย เอาบ่ซ้อนเป็นมือกองให้ บุญอยู่ปันนึงดูสิไปซักเขาเขาให้ซะพี่น้องเบิ้งนี่นะ เอาบ่ซ้อนใส่เอาสินะ
ให้กัน
เอาสามัคคีกันพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่เขามาเบิ้งนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไปบอกบุญอยู่ได้ว่าอ่ามีความสุขบ่ในการเห็นภาพแบบนี้ ไปเบิ้งลุงโน่ก็ลุงโน่ซักไว้ไว้ โอ้ ฮอจุดไม้แท้ๆแล้วบัดนี้ บึกบึกบึก อ่าเรียบร้อยเลย จอดกับนี้ กันนู่ได้บัดนี้นะทางนี้นะ เอาเร็วน้ำมาพี่จับบังลุงเออบังเขาเออจับคันลุงด้วย มา ลุงตัน เดี๋ยวนะพี่ไทยโฮมมาก่อน
เธอเมียจะกติญาณเบิ้งหู เอา เอาไปสัก สักลุงแล้วดิบนเป็นจีรุ่นแล้วดิ
บอกไปตีกอล์ฟเออบอกไปอันกูจะได้บอกไปขี่ม้าติ
แล้วไปเวียกไปเวียกเออตกมา จะได้บอกขี่ม้าเลย บัดที่เลียวเราไหวเนาะ เริ่มเห็นมุงแล้วเริ่มเห็นมุงแล้ว ใช่
แม่แตงเอาเข้าไปดูแตง
เอาก่อนเลย เอาบ่พอสำแล้วบ่พอเลย ตาที่นั่น พูด
จักคนแท้ๆว่ะสอง สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ โอ้สิบสี่คน สักสี่คนห้าคน
มามายืนเรียนเที่ยวกันมา
ถ่ายรูป
มาทายโฮมปันนี่นะ
เอาเผาลงกันไม่เผาอ่ะ
คนไหนยืนเล่นชื่อวะ ไม่ลงเฟซคนไหน
ถ่ายรูปนั่งโอ้ ทั้งคนหน้าเผานั่งทางหน้าโอ้
ปั่นซอกเห็ดเพาะเนาะ เฮ็ดเดี๋ยวนี้บ่ซอกเห็ดเพาะหน่อยเสียง
ไล่เคี้ยทีนี้แหละ อมไปทีนี้นะ
<laughs> มาเบิ่งพี่น้องซอกเห็ดเพาะ สงครามวางค่าตี เออ มอสีเหลียวแล้วพี่น้องเอ้ย เอาสุดท้ายสุดท้ายคือไอ้เจ็บ เอามือกองหอกก็ได้ ผู้นั้นพี่น้องเบอร์ซ่อนทราบเมืองเพียง นางก็มีซอง YouTube ของนางคือกันก่อ
สำหรับรับประกาศเธอ
มามาครับประกาศปัญญา หาไม่เท่ายศก่อนหมู
ร้อย
เอาแต่ล่านหรือไม่เนี่ยเต็มคุ้มเต็มคุ้มเลยเด้อเออเท่ไรไหนนี้นะ แค่ดีนี้นะ
ซักใส่เป็นยุ่มเป็นยุ่มมานะไว้ซ้อมน่ะ
ไปซักที่เทิงคุณ
ไปเพิ่งมา
โอ้เขาดีเบิดเขาก็ได้
โอ้ดีละเป็นน้ำหิวเนี่ย
เอาท้ายรูปเรียนกัน <laughs> มานั่งคือนักเตะบ้านก็เฮ็ดนะเห็นบ่
พอดีพอดีพอดี
แล้วแล้ว
พอดีเบิดพอดีเบิด
อายกมือขึ้น
ยกไหมยกไหมไอ้ที่นี่ไหม
แล้วแล้วเด้อ
ใจโยใจโย ใจโยใจโย
เบิ้งเด้อมือแรกไปเบิ้งนะไปเอาลงไปเบิ้ง
อ่า
ฮอดเที่ยงก่อนจุดค่อยทอก
เออแม่นแล้วบัดนี้นะ
ไปแรกมาไปเบิ้งอยู่ของอีบัมเด้อ
โอ้เฮ็ด ใส่ใส่ให้เออใส่เขาให้นี่ฝนสิตกเลยเด้เนี่ย แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สำเร็จแล้ว เอาขอบใจทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง อ่ามีความคิดเห็นเป็นอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องอ่าเป็นกำลังใจให้ Bounyoo ในช่อง YouTube บ้า Bounyoo Channel
อ๋อมันมาห้องงามห้อง
เนาะ อ่าขอทุกท่านทุกคนมีความสุขหลายๆเด้อ
ยศแล้วมันเนี่ย ห้องขานี้มันเนี่ย
ฮะ
ให้มอบห้องมึงงามห้องยศเดียวมันเนี่ย ห้องขานี้พระเรามีห้องไล่ปั๊มมาพยศเด้อ
อ้าว
ห้องคัดหมดละเด้อ ปั๊มหาเราเด้อมาปังยศแล้ว
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายกัน มา เดี๋ยว
เออ
มาทอกเข้าต้องแก้มนี่เรา
เออเชี่ยวกันนะเออโอ้เห็นดีที่
ฮะ
ให้เลย
เอาเอาวางลุกขึ้นเดียวเออ ยกดอกลุกขึ้นเดียว เอาถืออยู่
สำคัญทุกเขียวด้วย
ฮะ
ไปให้บัตรเถอะ
เอานะหนึ่งสอง
เขียวดูแมปบ่แมปนึงเจ็บเป็นคอไปแล้ว เพราะอย่างนี้เขียว
<laughs> งามแล้วเว้ย เอาขอบใจพี่น้องเลย บรรยากาศนี่จักให้จักส่วนก็ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ถือว่าท้ายแล้วก็
น้ำลุก เดี๋ยวเดี๋ยวผม
พอดีแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องนี่
คุณ อืมมาตัวเป็นลิง
งามจ้าไว้ภาพนี่ เอาพร้อมถ่ายพิเศษดู
เออ ถึงอ่ะ
ยูสุดยอดเลย
ให้เสียงเลย
มาเชียงอ่ะ
เออครับเยอะ
ถ่ายไปลง เฟซบุ๊ก ให้เด้อ
เออ
โพสลง เฟซบุ๊ก เลย
บกเบอร์ลาตี
อ่ะเรียบร้อย
เอ้ยดิพ่อกันดิเด้พ่อกันดิ
เข้าแล้ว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 
พ่อไปยัง
เข้าอยู่นะเข้าเอานะ ว่ามันนี่
โอ้กูกระบุกเรียบร้อยแล้วเนาะ
ร้อยเดียวข้าก็บอกเลย โอ้ตัวอุ้มนี่เลย ไปกินนั่งกินนั่ง
เย้ เอาเก็บเครื่องมือเก็บเครื่องมือ เก็บเครื่องมือ
ไปแล้ว
มามาเออมีน้ำทุนมีน้ำแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้ำกันเดี๋ยวไปมาเด้อ มาเด้อ
ไปไป ไปเบิ่งเที่ยงนาน้อยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเที่ยงนาน้อยเที่ยงไห้เที่ยงนาอยู่พูอยู่เทิงพูน โอ้เสียง ผู้สาวน้อยๆนี่ <laughs> เออ งามบ่พี่น้องธรรมศาสตร์บ้านเฮา กินข้าวกินข้าว กินกับหยังเนาะ โป้กินกับต้มไก่พุ่นว่า
ไก่มาเด้อ
โอ้ยเป็นตาแซ่บ
อยู่ให้อยู่นาคือเก่า
เบิ่ง ไปเบิ่งอัน หมอมึงดู มาเด้อพี่น้อง กินต้มไก่เด้อป้าโถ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 
เอามาเนี่ย
ตบแห้งเลยเมื่อ
โอ้ยจมทำไมกินทำเนี่ย มาก่อน
อ้าว
ที่ดิน
โอ้คักแท้แล้วจักให้จักหน้ามาตักกินเขาจังซี่มีบ่เขาน่ะหรอวะ
นี่
มีอยู่นี่
ไหนเนี่ยที่ดินน่ะ มองที่ดินน่ะ
ตำเจียวซะก่อนเนาะ
เจ้าของเขานะคนน่ะเนาะ
หืม
เข้าแม่เข้าแม่ ตามอยู่กินน้ำแดง
ฮะ
เข้านะเข้า
อืม
เขาเด้อบัดนี้เด้อ
<laughs>
เขา
อยู่ให้อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นจอยจุเด้อ
โอ้มันใส่จุเลย
จานเขาเด้อนี่เด้อ
นี่มากินบ่ได้
ฮะ เจ้าของกินบ่ได้
อันนี้เขากินเบียร์อยู่
เจ้าของมันหมอกฟางเด้
เออฮ่า
นั่งกับบ่จี้ฉันนะไว้กินมื้ออื่น
ก็ไปท่านที่กันแหละเมื่อย
เฮานี่กีกินเลยกับเขา
นั่งนอกก็ได้บ่นึกกันเมื่อยให้
สายลองเบิ่งดูเอาเขาจานมึงดู
เอาโยกเขาน่ะ
มา ขอจานให้ค่อยนิดนึงเด้ ลองมึงดู
นี่ดิ
โอ้โถ บ่หมดสติเนี่ย
กี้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 
กี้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 บาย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 
หม้อกันแล้วใส่ชุดกันเนาะ
เป็นกี้กี้มามึงดู
กี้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  เบนกินอะไรเบน
ดังนอกเอาเนาะฮอนเนาะ
เจียนยังจีจีนั่งหรือไม่ยัง
ลูกบ่รอฮะเอ้ยนึงเขาท้าหนึ่ง
โอ้หนักนึงเอง
มาพี่น้องกินเขาเบิ่ง <laughs> เขาจานแกงน้ำแกง
จ้าแต่ลูกให้ก็ปล่อย
โอ้แซ่บเยอะ
ส่งลูกว่าวเลยยกยกมือน่ะ เลี้ยวก่อนเนี่ย
โอ้แซ่บไรแซ่บไร
เย็นเลยดิ
อ้าว
ไต่เพิ่ง
ไต่เพิ่งไต่แล้วบ่สักคำเทื่อ
กินดีๆเด้อต้องนี้เด้อ
โดยดูจะหน่อย
จ้าคมเป็นไหนเขาจะจับอีกว่า
ผม
เอออ่อนแม่มซักโอ้แม่ จับอีกว่า ซักดีจ้า
โอ้เสียงตัดไม้ขนาดเนาะ
เออ พื้น
เอานี่ดิ
เออ
มาที่นี่ตั้งฟืนนี่พร้อม
แม่เนี่ย
อืม
มาไล่ก็กินแม่ต้องตอน
อ่าพี่น้อง
ต้องค่าที่แค่นี้เนาะ
อันนี้แหละบรรยากาศโดยรวมเนาะ Bounyoo Thai พี่น้องได้เบิ่ง เออ งามงามพี่น้องธรรมศาสตร์บ้านเฮา อันนั้นก็เป็น ไฮ่เนาะเป็นไฮ่ ทางเทิงเขาก็จะฟันไม้เฮ็ดไฮ่เลยเฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวนนี่แหละสวนมันต้นบ่อหยังต่างๆ วิวสวยบ่พี่น้อง โอ้ตัวนี้งามดีเนาะผู้ผ้าสางได้นั่นพี่น้อง ผู้ผ้าสาง
หมอนี่มีต้องน้อยนี่บ่มาบ่ฟัง
แม่นหม้อเห่านี่แหละหม้อแม่ต้มน้ำให้
อ่ะไปเบิ่งตุ๊บนั่นดูเพิ่นเฮ็ดหยังกัน อยู่ทางมันก็มีคนคือกันพี่น้องเอ้ย คุณ นี่ ทางนั้นเป็นทางเมือเฮา สบายดีสบายดี โอ้ดอกลุงยาวบ่ยาวเนาะดอกลุงสักเขาให้
ตัวนี้ห้องผ้าน่ะ
จากของอันนั้นติ
ฮะ ลุงพี่ ตัวนี้ห้องผ้า โอ้ย หูน่ะ
<laughs> หูหนักเอาเชี่ยวมึงนี่น่ะเนอะ เฮ้ย เอาโอ้ คือเราแทง โอ้ยหนูคือว่าแม่เจียวแตงไงเดี๋ยวจะท่ามาเจียวมึงนี่ละนี่ ลงน้าลงล่างไปแล้วดีนะ เอาก็แล้วก็เฮ้ยอะไรแบบกี่ เจียวมึงนี่ละนี่เฮ้ย อาจีได้งามมาจัน งามก็ เอาหนึ่งสอง โอ้วิวหูผาซางมานะพี่น้องบ่งามแต่รถจักรนี่เนี่ยมาอยู่นี้นะ บ่ท่านทุกรถจักรเอาแม่งามเลย บ่เห็นรถจักรก็งามเลย พุ่นสุกไปแห่งน้าพุ่น
นี่บ้าบุญน้ำก็ในสดอยู่นี่
ไลฟ์สดแล้วนี่ เอาขอบใจทุกคนเนาะ เอาคลิปหน้าเจอกันไหมได้เพียงเด้อบุญโยให้พี่น้องเบิ้งกันสันแหละ บรรยากาศดีดี
บรรยากาศดีดีเขาหลอก
ขอบใจ บาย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  หวังว่าทุกคนก็จะมีความสุขนะพี่น้องเนาะเอา thank you บายบายพี่น้องบุญสั้น อืม
ฝากติดตามอยู่ช่อง YouTube บ่สนสามเฮียงเด้อเป็นภาษาไทย
อืม
ตัดคลิปก่อน